อีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มามา
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้มาพ้อกับช่อง
สาวปลาจ้า
สาวปลาพากินจ้า มื้อนี้สาวปลากับน้องเปียโนน้อยสิพามากินเมนูพริกอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> บ่แม่นละจ้ะพี่น้องจ๋า เมนูต้มปลาดุกจ้ะ ต้มปลาร้าปลาดุกเนาะจ้ะ โอ้ย พี่น้องเบิ่ง โอ้ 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 ฮ้อน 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 เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า ป๊าด ใส่ของน้องเปียโนน้อย อะ โชว์ โชว์พี่ FC เร็ว ของหนูอยู่ไหน <laughs> ของเราก็ได้มาตัวหนึ่งคือกัน <laughs> พี่น้อง มา แซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้องจ๋า ป๊าด ป๊าด พี่น้อง <coughs> คำแรกแหกหมาน ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า มา แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มา มา ป๊าด เลิศ เลิศ
เสียงหาย
เสียงยายเรียกหรือเปล่า จ๋าก่อนเลย
จ๋า
บอกย่าว่าโนโนทำอะไรอยู่
ทำไข่คลิปอยู่ย่า
ป๊าด สุดยอดพี่น้อง มันต้องกินตอนร้อนๆ จั่งบ่คาวเนาะ อันนี้สาวปลาต้มใส่อันน้ำปลาร้าแม่ผู้ใหญ่ โอ้ย ลืมถือมา พี่น้อง ฉ่ำๆ เลยจ้า แซ่บอีหลีพี่น้อง ป๊าด
แม่ใครโทรมา
ย่า เอา มาพี่น้อง เมื่อกี้สายเข้า
น้ำปลาแดงนะ จำแม่เลย
เอาปลาใส่ ต้มใส่น้ำปลาร้าแม่ผู้ใหญ่จ้ะ 3 ขวด 100 จ้ะ 3 ขวด 100 บาทไม่พอ แถมฟรีอีก 1 ขวดจ้ะ ค่าส่งเหมาๆ สิซื้อน้อยซื้อหลายก็ 19 บาทจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้าผู้ใดบ่อยากเสียค่าส่งน่ะ ไปสั่งในติ๊กต็อกจ้ะพี่น้องจ้ะ มา ใส่ต้มยำทำแกงแซ่บเบิด แบบ ตัวสุดท้าย ได้มาโลหนึ่ง สี่ตัว ไปตลาดเมื่อวาน เมื่อก่อน ฟินมากอะ คือท้องมันอยู่อะจ้ะพี่น้อง มัน
มัน
มันค่ะ มาให้พี่เอฟซีดู เอานั่งดีๆ ค่ะ เดี๋ยว พันในหนูอะ แม่บัด หยิบขึ้นมา แซ่บน้ำหยัง น้ำอะไร
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าใคร
น้ำปลาร้าแม่
แม่อะไร
แม่ผู้ใหญ่
แซ่บบ่
แซ่บ
ไหนขายของสิ มา มาจ้า
จ้า
ช่วยน้องเปียโนแน่
<laughs> ขายของกำจ้า จ้า
4 ขวด 100 จ้า
4 ขวด 100 จ้า
ส่ง 19 บาทจ้า
ส่ง 19 บาทจ้า
มาซื้อนำนะจ้า
ซื้อนำจ้า
มา มาจ้า ทำยังไงนะ
ไปด้วย
อ๋อ จะไปเอาอันนู้น เอาละจ้ะพี่น้องจ้า เมนูมื้อนี้ก็แซ่บพยักมุดขี้ดิน ย่านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำพุ้นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า ผู้ใดสนใจก็ทักมาจ้ะพี่น้อง น้ำปลาร้าแม่ผู้ใหญ่มีสองสูตรจ้ะ สูตรตำกับสูตรอันต้มเนาะจ้ะ ต้มยำทำแกง สูตรตำอันนี้ สูตรยำ โอ้ สูตรต้ม โอ้ นี่ สาวปลาต้มอันนี้ก็ใส่สูตรนี้จ้ะ น้ำปลาร้าคู่ใจเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าสิเฮ็ดหยังก็แซ่บจ้ะ เอาล่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อนนะจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องยูทูบสาวปลาพากินนะจ้า สวัสดีจ้า